ต้องมีสักวัน ชุม ข้าจะมีความสามารถพอที่จะปกป้องน้องสาวเจน ประทานโทษขอรับ เจ้ากำลังเหม่อลอยเหรอ ไม่ เหตุการณ์เมื่อครู่หวานจนเกินไป ถึงทำให้ข้าเหม่อลอยอย่างไม่รู้ตัว น่าละอายซะจริง จี้จี้ คำแปล ทำไมหน้าของน้องเจนถึงแดงนะ งั้นคุณหญิงเจ้าพร้อมที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ได้แล้วหรือยัง ถ้าไม่ได้แล้วก็ เจ้าก็คอยอยู่ที่นี่ดูแลเด็กสาวคนนี้ก็แล้วกันนะ ข้าจะไปจัดการพวกมันแทน หืม ไม่ได้ ข้าจะไปสู้กับเจ้าเอง เดี๋ยวนะ ทำไมข้าถึงเป็นคุณหญิงล่ะ แล้วส่วนคนนั้นเป็นเด็กหญิงล่ะ เด็กหญิงคนนี้มีความสัมพันธ์กับเขาอย่างไรกัน เขาจะแย่งเขาไปจากข้าอย่างนั้นเหรอ แย่จริง ทำไมทุกสิ่งที่เป็นของข้าล้วนที่จะถูกแย่งชิงไปจากข้านะ ได้สิ งั้นเดี๋ยวเจ้าคนเดียวไปจัดการ3คนนั่น ได้เลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ จี้จี้จี้ ข้าคนเดียวไปสู้กับอีก3คนอย่างนั้นเหรอ หึ ก็ใช่นะสิ ข้ารู้สึกว่าเจ้าแน่มาก สู้กับพวกเขาทั้งสามน่าจะไม่เป็นปัญหาอะไรหรอกน่า จริงเหรอ เจ้าก็รู้สึกว่าข้าเก่งมากเหรอ จอมเจ้าเล่ห์มินซีได้ออกประจำการอีกครั้งหนึ่ง อย่างนั้นก็ได้ ข้าจะไปโค่นล้มพวกเขาเดี๋ยวนี้แหละ จี้ เจ้าหมาน้อย พวกข้าลุยกันไปเลย จี้จี้จี้ เด็กหญิงนั่น จะสู้กับพวกเขาได้จริงๆนั่นแหละ ขยับเข้าใกล้ จะสู้ไหวได้ยังไงล่ะ ดูเหมือนว่าเขาก็แค่อยากให้มันไปตายเท่านั้นเอง ย่า เอ๊ะ จี้ แต่ก็ดีนะ เมื่อเขาได้ตายไปแล้ว เจ้าก็จะตกเป็นของข้า คุณผู้หญิงอย่ากังวลเลย คุณหญิงคนนั้นแข็งแกร่งกว่าที่เจ้าคิดไว้ตั้งเยอะ แถมยังเข้มแข็งและกล้าหาญมากด้วย แล้วอีกอย่างมีข้าอยู่ที่นี่ทั้งคน ไม่มีใครสามารถทำให้เขาได้รับบาดเจ็บได้หรอก เอ๊ะ ได้โปรดเจ้าเชื่อใจในตัวข้าและเชื่อใจในตัวเขา อะ จะว่าไงนะ เขาเพียงคนเดียวจะโค่นล้ม3คนนั้นได้จริงๆเหรอ ก็ใช่น่ะสิ จะรีบหาที่ซ่อนตัวก่อนเถอะ ยังเหลืออีก5 นาที พวกเราจะต้องรีบจบการต่อสู้นี้แล้ว <laughs> พวกโง่นี่ ตีกันเองซะแล้ว แต่ก็ดีนะ ให้พวกเจ้าได้สู้กันก่อน ไอ้โย โถ่เอ้ย ใครวะ ใครกันบังอาจมาจู่โจมเจ้าชายอย่างข้าได้ เจ้าชาย คู่ต่อสู้ของเจ้า ใช่ข้าเลย พรวด เจ้าโง่เอ้ย เจ้าทำไมถึงแพ้ง่ายได้ขนาดนี้นะ นี่ ซื่อ ตกใจ พวกเจ้ากำลังจะทำอะไรกันน่ะ อย่าเข้ามานะ ซื่อ คำแปล ชายสวะอย่างเจ้าอย่าเพ้อเจ้อคู่แข่งของเจ้าก็คือพวกเรา ฮ่า เออ อ๋อ อ๋อ น่าสงสาร <laughs> น้าพี่คงจะเจ็บมากแน่ๆเลยล่ะ แต่ว่า เมื่อเดินเข้ารังแกมาหลายปีก็ดูเขาโจมตีแบบนี้ ช่วยชีวิตข้าด้วย รู้สึกดีใจโดยไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน <laughs> อะไรนะ สองตัวที่มีเวทมนต์นั้น เก่งขนาดนี้เลยเหรอ สู้กัน อย่าสละสติ ครูไม่ได้สอนเจ้าหรือเปล่า เยอะ อะ <laughs> ตกใจใช่ไหมล่ะ ได้มาแล้ว ถอยหลัง นี่เจ้า เมื่อกี้โอกาสดีมากแต่นางไม่ได้ฆ่าข้า แต่ว่า แค่แย่งชิงป้ายนั้นแหละหรือเปล่า นางเอาป้ายของข้าไปแล้วอย่างนั้นเหรอ บ้าจริง เราใช้แรงมากที่จะได้แย่งสิ่งนี้มา ให้คืนมันเร็วๆนี้ ช่างเถอะ ไม่ต้องป้ายนี้แล้วก็ได้ เอ๊ะ ว่าไงนะ ทำไมล่ะ เราสู้นางไม่ได้นะสิ อีกอย่าง เด็กผู้ชายนั้นก็เก่งกว่านี้อีก เมื่อเราเผชิญหน้ากับพวกเขา เราไม่มีโอกาสชนะเลย เย้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนางปลอดภัยแล้วล่ะ อีกอย่างนางดูเหมือนคนที่มีเงินอย่างมาก แต่คงจะเป็นคนดีใช่ไหม เยี่ยมมากเลย เจ้าทำได้ดีมากจริงๆจริงเหรอ ข้าโดดเดี่ยวจริงๆนะ อ๋อ นางเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดที่ข้าเคยเห็นด้วยล่ะ แต่ทำไมรู้สึกว่าเขาจะเกลี้ยกล่อมเด็กล่ะเนี่ย